สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ KOOLCHAN ก็นำความรู้ใหม่ๆมาให้กับนักเรียนอีกแล้ว นักเรียนรู้จักหลักศิลาจารึกหลักที่หนึ่งหรือไม่ มีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไร มีความสำคัญอย่างไรบ้าง ถ้านักเรียนพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย หลักศิลาจารึกเป็นวรรณกรรมพงศาวดารร้อยแก้ว เกิดขึ้นในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช หรือช่วงสมัยสุโขทัย โดยบันทึกพระราชประวัติของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช และแสดงให้เห็นถึงการประดิษฐ์ตัวอักษรไทยขึ้นใช้ครั้งแรก เรียกว่าลายสือไทย ต่อมาในสมัยรัตนโกสินทร์ ขณะที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงผนวด และออกธุดงค์ที่เมืองสุโขทัย จึงได้พบหลักศิลาจารึกนี้ ซึ่งศาสตราจารย์ยอสเซเดชาวฝรั่งเศส และศาสตราจารย์ฉ่ำทองคำวัน เป็นผู้ถอดตัวอักษรบนหลักศิลาจารึกเป็นคนแรก นักเรียนอยากรู้หรือไม่ว่าหลักศิลาจารึกมีรูปร่างเป็นแบบไหน หลักศิลาจารึกเป็นหินรูปสี่เหลี่ยมยอดแหลมมน สูงหนึ่งเมตรสิบเอ็ดเซนติเมตร มีคำจารึกสี่ด้าน ด้านที่หนึ่งและสอง จารึกด้านละสามสิบห้าบรรทัด ด้านที่สามและสี่ จารึกด้านละยี่สิบเจ็ดบรรทัด โดยในเนื้อหาหลักศิลาจารึก จะมีสรรพนามที่พ่อขุนรามคำแหงใช้แทนตัวเองว่า กู ซึ่งไม่ใช่คำหยาบ แต่เป็นคำที่ใช้ในสมัยนั้น นักเรียนอย่าตกใจกันนะคะ โดยสามารถแบ่งเนื้อหาของหลักศิลาจารึกออกเป็นสามตอนดังนี้ ตอนที่หนึ่ง กล่าวถึงพระราชประวัติของพ่อขุนรามคำแหง ดังบางส่วนที่ว่า พ่อกูชื่อศรีอินทราทิต แม่กูชื่อนางเสือง พี่กูชื่อบานเมือง ตูพี่น้องท้องเดียวห้าคน ผู้ชายสาม ผู้หญิงสอง อีกทั้งยังกล่าวถึงวีรกรรมการรบกับขุนสามชน ดังบางส่วนที่ว่า กูบ่หนี กูขี่ช้างเบกพล กูขับเข้าก่อนพ่อกู กูต่อช้างด้วยขุนสามชน ตนกูพุ่งช้างขุนสามชนตัวชื่อเมืองมาศ ขุนสามชนพ่ายหนี และยังกล่าวถึงการแสดงความกตัญญูต่อพระราชบิดาและพระราชมารดาของพ่อขุนรามคำแหง ดังบางส่วนที่ว่า เมื่อชั่วพ่อกู กูบำเรอแก่พ่อกู กูบำเรอแก่แม่กู กูได้หมากส้มหมากหวานอะไรกินอร่อยกินดี กูเอามาแก่พ่อกู ได้ปัวได้นาง ได้เงินได้ทอง กูเอามาเวนแก่พ่อกู ตอนที่สอง กล่าวถึงความรุ่งเรืองของบ้านเมือง ดังบางส่วนที่ว่า ในเมืองสุโขทัยนี้ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว เจ้าเมืองบ่เอาจะกอบ ซึ่งคำว่าจะกอบนี้หมายถึงภาษี อีกทั้งยังกล่าวถึงการค้าเสรี ดังบางส่วนที่ว่า ใครจะใคร่ค้าช้างค้า ใครจะใคร่ค้าม้าค้า ใครจะใคร่ค้าเงินค้า และการกล่าวถึงการร้องทุกข์ ดังบางส่วนที่ว่า เจ็บท้องข้องใจ มันจะกล่าวถึงเจ้าเถิงขุนบ่ไร้ไปลั่นกระดิ่งอันท่านแขวนไว้ และในตอนที่สามเป็นการกล่าวสรรเสริญพระเกียรติ และการสร้างแท่นหินมนังคศิลาบาทสำหรับว่าราชการ หากนักเรียนมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถสอบถามได้ในใต้คอมเมนต์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ ไว้เจอกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ